คือมันตื้นตันมากค่ะ รู้สึกว่าการเก็บตัวของเรา การทำกิจกรรมของเรามันเร็วมาก แล้ววันนี้มันเป็นบทพิสูจน์ให้แอนนาได้พิสูจน์กับทุกคนแล้วว่า ไม่ว่าเราจะเกิดมาจากอะไร เราสามารถประสบความสำเร็จได้ เราสามารถทำตามความฝันได้แค่คุณเชื่อมั่นในตัวเอง
กว่าจะได้มงนี้มันยากแค่ไหน
มันยากมากแอนนาเสียน้ำตาเยอะมากแอนนาท้อบ่อยมาก แต่สิ่งหนึ่งที่แอนนายึดมั่นมาโดยตลอดก็คือแอนนาต้องทำได้
บอกอะไรคุณพ่อคุณแม่
หนูอยากจะบอกว่าขอบคุณทุกๆอย่างตั้งแต่หนูเกิดมา ไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่รู้สึกว่าไม่ได้รับความรักจากคุณพ่อคุณแม่ แม้ว่าเราจะเกิดมาแม้ว่าเราจะอยู่ในครอบครัวที่ยากจน แต่ทั้งสองท่านมอบความรักให้แอนนาเยอะมาก และมันเป็นสิ่งที่แบบเป็นแรงผลักดันทำให้เรามาถึงตรงนี้ได้ ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มากๆ หนูจะเอามงไปหาพ่อกับแม่นะ แอนนาว่ามันต้องพัฒนาทุกด้านเลยค่ะ สุดท้ายแล้วตอนนี้แอนนายังไม่ได้perfect ที่สุด แต่แอนนาสัญญากับทุกคนว่าแอนนาจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด แอนนาจะไม่หยุดพัฒนาตัวเองไม่พูดแล้วขนลุก
แอนนา ยอมรับว่าต้นทุนชีวิตต่ำ พ่อแม่กวาดขยะส่งลูกเรียนจนจบมหาวิทยาลัย อยากให้ทุกคนมีกำลังใจตั้งใจเรียนให้จบ แล้วจะพบหนทางที่ไม่ใช่ทางตัน แค่มุมานะพยายามกล้าที่จะคิด กล้าที่จะฝัน กล้าที่จะทำตัวอย่างที่ดีในสังคมนี้ค่ะ